มาหน่อยพวกมาหน่อย เออ ต้องอย่างนี้ มามา ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วครับ ต้องเข้าแล้ว scatter ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไง โอ้โหสวย
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes.
เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหยาหมิงติดปั่น วันนี้ผมจะมารีวิวในเกม Wild Bounty and Showdown นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย พี จี นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่น กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ครับ ใต้คอมเมนต์ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ มาดูดิว่าพ่อคาร์บอยจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง อืม ผมจะไปทีละห้าก่อนแล้วกันครับ เพื่อความตื่นเต้น เพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิง เพื่อความเร้าใจ มา ทุนผมจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ <coughs> พร้อมแล้วก็ลุย ขอทีแรกเปิดดีๆหน่อยเว้ย ขอเปิดต้นคลิปดีๆหน่อย วันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ซื้อ feature เลยนะฮะ ผมจะเล่นแบบไม่ซื้อ free spin เลยนะครับ มาดูกันดีว่าว่าเราจะเล่นกัน เราจะไปกันรอดไหมวันนี้ ตอนนี้มา มาหน่อย มาหน่อย จังหวะนี้ยังไง เรามาลุ้น scatter กันดีกว่าครับจังหวะนี้ <coughs> scatter มาหน่อยเพื่อน scatter โอ้โห ยังไม่เข้าเลยอะครับท่านผู้ชม มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย เออ ไหลอีก ต้อง <laughs> ไม่ไหล วายตัวเดียว ผมว่าผมไม่มีดวงกับการกดธรรมดาแล้วล่ะครับ งั้นก็จัด auto ไปสัก เอ่อ สามสิบก่อนแล้วกันครับ ไป ลุย อื้อหือ มาหน่อย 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 ขอหน่อยเพื่อน ใจดีกับผมหน่อย เออ สวย ต้องไหลแล้วจังหวะนี้ ไหลไปอีก คูณสอง ไหลไปอีก scatter scatter โอ้โห เออ ต้องไหลไป ไหลไป ไม่ไหลอ่ะ ขอไม่ได้เหรอ ฮะ มาหน่อยเพื่อน ขอ ขอ scatter หน่อยครับ อยากชม โอ้โห ไม่มาเลยแฮะ เปิดคลิปมาก็แห้งเลยฮะเนี่ย มาหน่อยพ่อคาวบอย เข้าหน่อยเพื่อน เข้าหน่อย เออ สวย มาอีก ไหลมาอีก โอ้ ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายกับเราอ่ะนาย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย ขอหน่อยจังหวะนี้ขอหน่อย โอ้โห ไม่มาเลย ขอ scatter หน่อยครับ ขอ scatter เข้าหน่อยสักสักครั้งหนึ่งอะ ต้นเกมต้นคลิปเนี่ย ขอสักครั้งหนึ่ง เออ สวย ไหลไปอีก ไหลไปอีก โอ้โห ไม่ไหลฮะ มาล่อตาล่อใจ มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป โอ้โห ผมนี่ท้อเลยครับ มาไหม มาไหม จังหวะนี้ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โอ้โห ไม่มาฮะ ครับ เรา ไปต่อกันอีก สามสิบบิตครับ ไปลุย มาหน่อยเพื่อน เข้าหน่อยเพื่อน โดน scatter ต้องมาแล้ว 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 จังหวะนี้ โอ้โห ทุบโต๊ะแทบพัง เออ โอ้โห มาแบบ เออ สวย คูณสอง คูณสี่ไป โอ้โห ดวงผมสูงสุดแค่คูณสองแล้วครับ จังหวะนี้ เออ scatter มา จังหวะนี้ต้องมาแล้ว ต้องเข้าแล้ว มาอีก มา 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 มาหน่อยเพื่อน โอ้โห ไม่เข้า มันมาให้ผมลุ้นสองรอบแล้วเนี่ย เออ สวย โอ้ย โอ้โห มา ขอแบบ ขอแบบจุกๆอ่ะ ขอแบบเน้นๆเลยมา เออ สวย โอ้โห เข้าอีก โอ้โห ดวงดีจัดเลยช่วงนี้ อืม คูณแปดไปที อืม มาอีกแล้ว โอ้โห มาให้ลุ้น แต่ก็ไม่ได้ ช้ำใจเหลือเกินเจออย่างนี้ เฮ้ย มาหน่อยเพื่อน อื้อหือ สวยครับ สวย สวยเกิน สวยแบบสวยเกินอะ เฮ้ย ขอ scatter อีกสักครั้งได้ไหม อืม ไหลไป โอ้โห ไม่ไหลอ่ะ อืม ไม่มาเลยฮะ เออ ไหลแล้วเพื่อน โอ้โห แต่เริ่มเกมมาผมยังไม่ไปถึงคูณสี่เลยนะครับเนี่ย ต้องไหลแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ไหลอ่ะ อืม เออ scatter มา มาเพื่อนมา มา มาหน่อย มาหน่อย เดี๋ยว โอ้โห ไม่เข้า ท้อ ท้อเลยจังหวะนี้ เอ้ย scatter มา มา โอ้โห ไม่มาด้วย ใจร้ายเหลือเกิน ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อื้อหือ อื้อหือ มา scatter เข้าไหม เข้าไหม ไม่เข้า โอ้โห ลุ้นอีก มาให้ลุ้นอีก โอ้โห ไม่เข้า จบเลย มันหลอกให้อยากแล้วก็จากไป เอ้ย ผมนี่ปวดหัวเลยครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ถูกใจนะฮะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะครับ เรามาต่อกันอีก สามสิบ บิตครับ มา ลุย ขอ scatter อีกสักครั้งไปเพื่อน ถ้าใจดีอะนะ ขอ ขออีกสักครั้งนะ ไหลหน่อย ไหลหน่อย โอ้โห ไม่ไหลอะ ผม ผมไม่มีดวงไหลยาวๆอะเขาบ้างเลยอะ ไปได้แค่คูณสอง เออ scatter มา โอ้โห เออ ไหลไป โอ้โห แห้งครับ สามสิบรอบนี้ น่าจะแห้ง ดวงไม่มีกับเขา เออ สวย ไหลไปทีปะ เขาไหลไปทีนึง โอ้โห ไม่ไหลอ่ะ พูดถึงวายก็ไม่ค่อยออกเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นวายเลย มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย มาหน่อย เดี๋ยวขออีกสักครั้งอะ ก่อนปิดคลิปเนี่ย ขออีกสักครั้งนะ scatter นะ โอ้โห มาล่อตาล่อใจ มาทำไมตัวเดียวอ่ะ ฮักสามตัวไม่ได้เหรอ พาเพื่อนมาด้วยดี scatter เอาหน่อยพวกเอาหน่อย เออ เฮ้ย มาหน่อยพวกมาหน่อย เออ ต้องอย่างนี้ มามา ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วครับ ต้องเข้าแล้ว scatter ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ยังไง โอ้โหสวย มาอีก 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 โอ้โห โอเค ผมสะใจว่ะ เฮ้ย ตอนลุ้นนี่แม่งโคตรตื่นเต้นเลยปะ โอ้ คูณแปดไปที ขอแบบจุกๆได้ไหมอุตส่าห์ได้คูณแปดนะ ขอแบบเน้นๆเลย เพื่อน ไม่ให้เลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเออ สวย ได้อยู่ ได้อยู่ มาอีก ขออีก ขออีกหน้า ขออีกหน้าสองที่เนี่ย โอ้ใจร้ายอ่ะ ไม่ให้กันเลย คุ้มไหมเนี่ย <laughs> เออ ครับเลยห้าทีครับ เฮ้ย ลุ้นอีกแล้ว โอ้โห คิวจะได้ลุ้น อืม ไม้ลุ้นอีกแล้ว สองรอบเลยเนี่ย ต้องเข้าแล้วเพื่อน ต้องเข้าแล้ว โอ้โห แม่งไม่เข้า จบแล้ว มาหน่อยเพื่อนที่สุดท้าย เออ โหย อย่าหลอกนะ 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 มา มา ยังไง เอ้ย เลย โอ้โห โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องเลยจังหวะนี้ ผมนี่ท้อเลยครับ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากเล่นเกมเชิญกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ